สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ 1 ของซีรีส์ซ้อมปั่นจักรยานยังไงให้เป็นขาแรงซีซั่น2 ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นซีซั่นที่1นะครับโอ้มีคลิปเยอะแยะเลยนะครับเริ่มทำเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาขึ้นซีซั่นที่ 2 กันนะครับซึ่งซีซั่นที่2เนี่ยเราก็จะเริ่มปูพื้นนะครับปูพื้นคือไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะแบบบางทีคลิปมันอาจจะสเปะสปะนะครับเพราะนั้นเนี่ยซีซั่นที่2นะครับผมก็จะเรียกว่าทำให้มันเป็นแบบว่าเป็นลำดับขั้นตอนมากขึ้นนะครับแล้วก็เพื่อให้เราเนี่ยสามารถมาเป็นขาแรงอย่างที่เราต้องการได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปแรกคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึง 3 คุณสมบัติหลักนะครับที่นักปั่นจักรยานที่อยากจะเป็นขาแรงเนี่ยควรจะต้องมีนะครับก็คือว่าเวลาที่เราต่อไปนะครับเราซ้อมนะครับก็คือเพื่อพัฒนาให้เรามีไอ้3คุณสมบัตินี้นะครับ โอเคเรามาดูกันเลยนะครับว่าไอ้3คุณสมบัติเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับผมคุณสมบัติข้อที่1ก็คือเรียกว่า aerobic capacity นะครับผมหรือนะครับเราอาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า VO2 max นั่นเองนะครับ aerobic capacity ก็คืออะไรครับก็คือว่าปริมาณออกซิเจนสูงสุดที่เราจะใช้ได้เวลาที่เราออกแรงมากๆแบบสุดๆของเรานะครับผมโอเคคราวนี้เนี่ยมันมีผลกับการเป็นขาแรงยังไงนะครับก็คือว่าเวลาที่เราปั่นจักรยานในการแข่งขันนะครับบางครั้งเนี่ยเราจะต้องมีการเรียกว่ามีการออกแรงมากๆนะครับผมคนที่มี VO2 max มากนะครับก็จะเรียกว่าสามารถออกแรงได้มากกว่าเพื่อนนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติที่จะทำให้เราเป็นขาแรงได้นะครับซึ่งเจ้า VO2 max เนี่ยครับ1มันมาจากไหนนะครับก็คือว่ามันมาจากพันธุกรรมนะครับหลักๆเลยนะครับมันมาจากพันธุกรรมนะครับบางคนมีเยอะบางคนมีน้อยนะครับแล้วก็2นะครับมาด้วยการฝึกซ้อมนะครับเราสามารถฝึกซ้อมให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มปริมาณ VO2 max ได้นะครับผมแต่ว่ามันก็เรียกว่าเพิ่มได้ไม่เยอะนะครับบอกไว้ก่อนนะครับแต่ว่านะครับ VO2 max ก็ไม่ใช่ตัวชี้ขาดเสมอไปนะครับว่าเราจะเป็นผู้แพ้หรือชนะในการแข่งขันจักรยานนะครับมันยังมีปัจจัยอื่นๆอีกที่จะเข้ามาส่งเสริมกันนะครับผมแต่ว่า VO2 max เป็นตัวหนึ่งหรือว่า aerobic capacity นะครับผมคุณสมบัติข้อที่2ก็คือ anaerobic threshold นะครับไอตัวนี้คืออะไรนะครับเวลาที่เราออกกำลังกายนะครับออกแรงนะครับร่างกายเนี่ยก็คือจะสร้างกรดแลคติกออกมานะครับกรดแลคติกเนี่ยพอมันมีมากๆมากๆมากๆเข้านะครับร่างกายเนี่ยมันจะเคลียร์ไม่ทันพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันเคลียร์ไม่ทันนะครับพอเคลียร์ไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือว่าเราจะเมื่อยล้านะครับออกแรงต่อไม่ไหวนะครับเราจะต้องลดแรงลงนะครับเพื่อให้ร่างกายเนี่ยสามารถเคลียร์กรดแลคติกซึ่งไอ้จุดสูงสุดที่ว่าจะเคลียร์ทันแลไม่ทันแลเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละครับเขาเรียกว่า anaerobic threshold นะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับมีผลยังไงในการแข่งขันนะครับ เช่นเวลาที่เราไปแข่ง Time Trial นะครับ เราเนี่ยออกแรงอยู่ที่ไอตัวนี้เลยครับ anaerobic threshold คนที่ออกแรงได้มากก็คือไปได้เร็วกว่านั่นเองนะครับ ไปได้เร็วกว่านั่นเอง โอกาสที่จะชนะก็คือมีมากนั่นเองนะครับผม ซึ่งเจ้า anaerobic threshold นะครับ เราสามารถฝึกซ้อมได้นะครับ เราอาจจะเป็นชี้วัดเป็นตัวใช้ค่าวัตต์นะครับ ใช้ค่า FTP หรือใช้ค่าหัวใจนะครับ เป็น LTHR นะครับ Lactate Threshold Heart Rate นะครับผมไอตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวชี้วัดได้ คนที่มีค่าตัวนี้สูงกว่า ก็คือโอกาสในการที่เราจะเป็นขาแรงแล้วก็ได้รับชัยชนะก็มีมากนั่นเอง ซึ่งอย่างที่บอกครับ เจ้าตัว anaerobic threshold เนี่ยเราสามารถฝึกซ้อมได้ เพราะนั้นเนี่ยในอนาคตเวลาที่เราซ้อมกันไปเพื่อเป็นขาแรงเนี่ยเราก็จะมีการซ้อมตัวนี้ด้วยนะครับผม โอเค คุณสมบัติข้อที่ 3เขาเรียกว่า economy นะครับหรือคุณสมบัติในการประหยัดพลังงานของเรานั่นเองนะครับเราจะประหยัดพลังงานเวลาที่เราปั่นจักรยานได้อย่างไรนะครับ ก็คือรูปร่างก็มีส่วนนะครับรูปร่างบางคนรูปร่างท้วมนะครับบางคนรูปร่างผอมบางนะครับการต้านลมก็ต่างกันนะครับผมท่วงท่าในการปั่นจักรยานก็สำคัญนะครับ บางคนเนี่ยปั่นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลามันก็ต้านลมใช่ไหมครับบางคนเนี่ยอยู่ใน drop นะครับหรือว่าอยู่บน hood แต่ว่าทำตัวลู่ๆนะถ้าปั่นลู่ลมก็มีผลเพื่อประหยัดพลังงาน ทำให้เราไปได้เร็วมากขึ้น สมมุติว่าออกแรงเท่ากันคนที่ประหยัดพลังงานได้มากกว่า ก็จะสามารถปั่นได้นานปั่นได้เร็วกว่านั่นเอง คุณสมบัติ 2 ข้อที่กล่าวมาก่อนหน้านี้นะครับไม่ได้กล่าวถึงจักรยาน แต่คุณสมบัติข้อที่ 3 จักรยานมีผลแล้วนะครับในเรื่องรูปทรงการประหยัดพลังงานของตัวจักรยานนะครับ น้ำหนักก็มีผล รูปทรงก็มีผล ล้อจักรยานก็มีผลนะครับอันนี้มันเริ่มเข้ามาแล้วนะครับอุปกรณ์เสริมนะครับหมวกชุด มันก็เข้ามาเป็นคุณสมบัติข้อที่3นะครับเพื่อทำให้เราเนี่ยประหยัดพลังงาน เทคนิคในการปั่นจักรยานนะครับไม่ว่าจะเป็นการควงขาอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็มีผลนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถประหยัดพลังงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนะครับในซีรีส์นี้นะครับซ้อมปั่นจักรยานให้เป็นขาแรงซีซั่น2นะครับเราก็จะมาโฟกัสกันในเรื่องการซ้อมเพื่อให้เราสามารถ ไปถึงจุดมุ่งหมายอันนี้ได้นะครับ แล้วต่อไปนะครับเราก็จะมีการมาปั่นจักรยานด้วยกัน ปั่นจักรยานด้วยกันนะครับ ทุกเย็นอังคารถึงวันศุกร์นะครับ เวลา 5 โมงเย็นในโปรแกรม One Lap นะครับซึ่งโปรแกรม One Lap เนี่ยเป็นโปรแกรมเสมือนจริงนะครับทำให้เราเนี่ยปั่นจักรยานได้อย่างไม่น่าเบื่อ และเราสามารถมาปั่นด้วยกันได้ เราก็จะมาซ้อมเพื่อการเป็นขาแรงไปพร้อมๆกันนี่แหละครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ